ไฟฟ้าหรือน้ำมันดีครับ DEEPAL S ศูนย์ ห้า ตัวใหม่ ลองขับไปเขาค้อดูซิว่าอัตราสิ้นเปลืองการกินน้ำมันการกินไฟเป็นยังไงบ้าง คันนี้คือไฟฟ้าล้วนครับ ส่วนคันสีขาวคือ REV หรือว่าไฮบริดที่ใช้เครื่องปั่นไฟ ส่วนต่าง หนึ่งแสน บาทในรุ่นท็อปตัวไฟฟ้าล้วน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ส่วนตัว REV เนี่ย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวท็อป ขับตามๆกันไปเลยครับ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ไม่แวะชาร์จ ไม่แวะเติมน้ำมัน มาดูซิว่าการกินไฟการกินน้ำมันเนี่ยจะเป็นยังไง และมาคิดกันครับว่าตกกิโลนึงเนี่ยกี่บาทเมื่อขับเดินทางต่างจังหวัด มาถึงก่อนทางขึ้นเขาค้อแล้วครับ ตัวไฟฟ้าล้วนแบตเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัว REV เนี่ยบอกเลยว่าเหลือเฟือเกินครึ่งถังครับ ถ้าเอาเรื่องระยะทางแน่นอนว่าไฟฟ้าล้วนเนี่ยจะวิ่งได้น้อยกว่า ไฟฟ้าล้วนวิ่งจริงๆได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรแน่นอน ส่วนตัว REV เนี่ยน้ำมันเต็มไฟฟ้าเต็มวิ่งได้ประมาณ แปดร้อย จริงๆครับ ก็ถือว่าจุดเด่นแตกต่างกันแต่ค่าน้ำมันต่อกิโลหลักจะเป็นเท่าไหร่ ตัว REV เนี่ยกินน้ำมันเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลลิตรครับ ส่วนต่างจังหวัดที่ทดสอบกินประมาณ สิบเก้า โลลิตร ตกกิโลละ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก บาทเดินทางต่างจังหวัดครับ ส่วนตัวไฟฟ้าล้วนเนี่ยจะประหยัดกว่าแน่นอน ตกกิโลละ หนึ่งจุดสอง บาท แต่ถ้าชาร์จไฟบ้านจะตกกิโลละ ศูนย์จุดแปด บาทเท่านั้น เท่ากับว่าตัว REV เนี่ยเติมน้ำมันไฮบริดเนี่ยเน้นเรื่องของระยะทางแต่อัตราสิ้นเปลืองอาจจะไม่เด่นมาก แต่ได้อัตราเร่งใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนไฟฟ้าล้วนได้เรื่องของประหยัดแต่ระยะทางอาจจะสู้ REV ไม่ได้นั่นเอง